พายประกายแก้วนี่เป็น พี่ชายแท้ๆนะครับผมของ พายทองคำทองแท่งนะครับผมเป็นพ่อเดียวกันนะครับ ก่อนชมคลิปฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีดอขุนเงินนะครับผม วันนี้นะครับอยู่กับผมควาญรักเช่นเคยนะครับผม วันนี้ ผมจะได้นำพา เอฟ ซี นะครับผม มาดูช้างนะครับผม พ่อพันธุ์ของบ้านทลาดนะครับพายประกายแก้วนะครับกับควานมนนะครับ ตอนนี้ ควานมนก็ได้เอาพายประกายแก้วมากินน้ำลงน้ำอาบน้ำนะครับผม ชำระร่างกายนะครับ นี่นะครับ สร้างได้จักปีแล้วคนมน พายประกายแก้วนี่สิบสามปีนะครับผม พายประกายแก้วนี่เป็น พี่ชายแท้ๆนะครับผมของ พายทองคำทองแท่งนะครับผมเป็นพ่อเดียวกันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ควานมนก็ ถูเนื้อถูตัวนะครับผม นี่ควานนี่ก็ สงสัยกลัวเปียกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ขึ้นมาแล้วนะครับผม เดินขึ้นเนินไปแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมริมฝั่งมูลนะครับ ครับนี่ ประกายแก้วก็มาถึงหลักแล้วนะครับผม การใส่โซ่ล่ามโซ่นะครับผมก็ไม่ใช่เป็นการทรมานแต่อย่างใดนะครับผม เป็นการ save นะครับ save ช้างนะครับผม เพราะว่าเรานะครับควานช้างไม่ได้อยู่กับช้างตลอดนะครับ ตอนกลางคืนเราก็ต้องกลับบ้านนะครับผม นี่ครับเผื่อช้างหลุด นะครับผม หรือขาดโซ่นะครับ เราก็ต้อง save ไว้นะครับ รูปหล่อมากๆนะครับพลายประกายแก้ว เนื้อตัวก็จะ ออกแดงๆหน่อยนะครับ ผิวพรรณนะครับผมเพราะว่า บางทีนะครับช้างก็ไปถูต้นไม้นะครับผมถูต้นนะ อย่างกับต้นประดู่อย่างนี้นะครับผมจะมียางนะครับ มียางในตัวแล้วก็ถูบางทีก็ติดเนื้อติดตัวช้างมานะครับผม ผิวพรรณก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ วันนี้ควานมนก็ได้ นำหญ้านะครับผม หญ้าเนเปียนะครับ มาให้กับพายประกายแก้วนะครับ
เก่งครับ ล่ม
เจ้าของช้างทุกเชือกนะครับผมก็ต้อง ปลูกหญ้านะครับ เพื่อ รองรับนะครับ ช้างตัวเองนะครับเวลา หาอาหารไม่ได้นะครับเราก็ ขัดสนมาเราก็ได้ไปตัดที่สวนนะครับผม เพื่อจะมาให้ช้างเราได้กินนะครับ ประกายแก้วนี่ก็เพิ่งกลับมานะครับนี่ก็กลับมารอแห่งานนะครับผม วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นงานของ คุณตาเหมานะครับ อยู่ที่ บ้านของหนุ่มเสกนะครับผม ใกล้จะถึงวันแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่ยี่สิบแล้วนะครับผม ทีมงานช้างวัฒนธรรมบ้านท่าลาดก็จะได้นำช้างนะครับ ไปช่วยนะครับ ช้างฝั่งบุรีรัมย์นะครับคือ ช้างฝั่งบ้านของผู้ใหญ่เหมานะครับผม ตอนนี้นะครับ ช้างทีมงานนะครับก็เริ่มทยอยเข้าซุ้มมาเรื่อยๆนะครับ ทีละสองสามเชือกนะครับผม ก็ได้ยินข่าวนะครับว่า พายภูผานะครับวันที่ยี่สิบหกก็น่าจะถึงนะครับ น่าจะถึงบ้านนะครับ วันที่ยี่สิบหกแล้วก็คำหมื่นนะครับผม นี่นะครับ พ่อของ ประกายแก้วนี่คือพายพัสดินนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ เกาะช้างนะครับผม เป็นพ่อเดียวกันนะครับกับช้างแฝดของประเทศไทยนะครับผม ทองคำทองแท่ง ช้างทีมงานของพวกเรานะครับก็ดูแลนะครับเหมือน ครอบครัวนะครับ ตอนเช้าตอนเย็นนะครับผมถ้าเราไม่มีธุระไปที่อื่นนะครับ ไปทำไร่ทำนาเราก็จะ มาอยู่แต่กับช้างนะครับให้หญ้าให้อาหารอยู่ ทั้งวันนะครับผมใช้ชีวิตอยู่กับช้างทั้งวัน กินไปเรื่อยๆนะครับ ควานมนก็ทำความสะอาดนะครับ หลักของ พายประกายแก้วไปเรื่อยๆนะครับผม การทำความสะอาดหลักนะครับ ก็ต้องทำทุกวันนะครับวันละ สามสี่รอบนะครับผม เพราะว่าช้างของพวกเรานะครับเน้นความสะอาดนะครับต้องเก็บ ออกนะครับผม ส่วนมากนะครับช้างของพวกเราจะเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับ ดีนะครับผมที่ว่า ซุ้มท่าทรายของเรา มีแม่น้ำมูลนะครับไหลผ่าน นะครับ ช้างเราก็ได้กินน้ำอาบน้ำนะครับช่วงนี้นะครับพายุเข้า สามวันนะครับผม ก็เริ่มทำให้แม่น้ำมูลนะครับเริ่มมีน้ำเยอะนะครับผม น้ำก็เริ่มมากนะครับผม ไร่นานะครับ ก็เริ่มมีน้ำนะครับควานช้างก็ เริ่มยิ้มได้นะครับ เพราะว่าเรา ต้องใส่ปุ๋ยข้าวนะครับผม เพื่อ รอเกี่ยวนะครับอีกสัก สองเดือนก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องเร่งใส่ปุ๋ยนะครับ รับรวงนะครับ ยืนนิ่งมากๆนะครับ พายประกายแก้ว เดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับเพื่อนๆก็จะกลับมานะครับ มาแห่งานร่วมกันนะครับผมเดี๋ยวผมควาญรักก็จะได้ ถ่ายคลิปนะครับถ่ายทอดให้ เอฟ ซี นะครับ ได้ชมนะครับผม วิถีชีวิตของควานช้าง การแห่งานนะครับประเพณีต่างๆนะครับ เกี่ยวกับ ช้างนะครับผมที่เอาไปร่วมแห่งานนะครับสืบสานประเพณีนะครับ เอฟ ซี บางท่านอาจถามมานะครับทำไมต้องใส่ปอกนะครับผมใส่สองขาหน้านะครับ ช้างเราต้องใส่นะครับผมเพราะว่า เวลาฝนตกนะครับฝนตก ช้างจะมีอาการคึกนะครับ พอคึกแล้วช้างจะวิ่งไปวิ่งมานะครับ บางทีนะครับ ช้างก็จะ ลื่นล้มนะครับผม เจ็บขานะครับ เราก็ต้องเซฟไว้นะครับผม ครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมเข้ามาติดตามช่องสีดอขุนเงินนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ฝากกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆนะครับผม สวัสดีครับ